กราบสวัสดีกัลยาณมิตรที่กำลังรับฟังกูท่านครับ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่องกำเมืองโหราศาสตร์ ในรายการพยากรณ์ดวงรายเดือน ก่อนเข้าเนื้อหาอย่าลืมช่วยกดปุ่มติดตามกดไลค์และกดหูกระดิ่งตั้งลงคลิปนี้ให้ตัวนะครับ เพื่อรับความเป็นสิริมงคล ความร่ำรวย ความโชคดี มีโชคลาภให้กับท่าน และคนที่ท่านรักครับ และเป็นกำลังใจให้กับช่องกำเมืองโหราศาสตร์ ในการทำคลิปพยากรณ์ดูดวงให้กับท่านผู้ฟังต่อไปครับ เมื่อท่านพร้อมแล้ว ขอเชิญรับฟังเนื้อหาสาระดีๆ ภายในคลิปพร้อมกันได้เลยครับ
กราบสวัสดีกัลยาณมิตรตีฮักทุกท่านนะครับต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องกำเมืองโหราศาสตร์ พยากรณ์ของเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ เดือนแห่งความฮักนะเดือนนี้ก็มีดาวย้ายราศีอยู่หลายดวงนะครับสี่เตี่ย สี่ดวง ในช่วงต้นน่ะอธิบายก่อนคือดาวพระอังคารย้ายนะครับวันที่ห้ากุมภาพันธ์เนี่ยพระอังคารย้ายราศียกเข้ามาครองตำแหน่งอุดนะจะขึ้นเป็นดวงมหาอุดแล้วนะครับมีเรื่องดีจังนะครับสำหรับแต่ละราศีเหมือนกันเดี๋ยวเราไปฟังข่าวดีกันนะครับ ต่อมาวันที่สิบสามกุมภาพันธ์ครับ มีดาวใหญ่อยู่สองดวงครับดาวพระอาทิตย์ใหญ่มาครองตำแหน่งที่อ่อนแออ่อนกำลังลงนะครับมีเรื่องที่ต้องย้ำเตือนเตือนภัยกันสำหรับบางลัคนาราศีเดี๋ยวไปฟังกันนะครับแล้วก็ดาวพระศุกร์จะย้ายแหมกำวันที่สิบสามเช่นเดียวกันนะครับย้ายมาแล้วตำแหน่งดีอยู่นะครับเป็นห้องว่าเป็นเทวิโจกนะเป็นดาวที่ให้คุ้นอยู่นะครับ ต่อมาวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์นะวันแห่งความฮักในดาวพระพุธย้ายราศีนะครับยกเข้ามาครอง เทวีโจกดาวยังให้คุ้นเข้มแข็งนะครับช่วงนี้ก็ถือว่ามีเรื่องดีๆอยู่นะครับสำหรับ สิบสองราศีเรื่องใดฟ่องเดี๋ยวไปฟังกันนะครับส่งใต้เดือนวันที่สิบหกกุมภาพันธ์เนี่ยมีดาวพระเกศดาวบุญใหญ่ ดาวโจกลาภใหญ่แห่งกำนะครับยกมาอยู่ที่ราศีมีนเดี๋ยวเราไปฟังเรื่องดีๆสำหรับแต่ละลัคนาราศีกันทำกำนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจนะครับที่ช่วยกดไลค์กดแชร์สำหรับคลิปนี้แล้วก็คลิปที่ผ่านมาต้องขอบคุณมาณที่นี่ตัวเองนะครับส่วนการพยากรณ์รายเดือนต่อแต่ละลัคนาราศีของกรรมเดี๋ยวเชิญรับชมรับฟังได้เลยนะครับ ลัคนาราศีธนูครับ หรือท่านใดตีบ่ฮู้ลัคนาสถิตหรือว่าเวลาเกิดตีแน่นอนดูตีช่วงวันเกิดนะครับราศีธนู คือผู้ที่เกิดช่วงวันที่สิบหกธันวาคมถึงวันที่สิบห้ามกราคมโดยประมาณครับ ก่อนเข้าเนื้อหาครับขอเชิญชวนชาวลัคนาราศีธนูครับ พิมพ์คอมเมนต์ก่อนครับเป็นดาวประจำตัวดาววาสนาของท่านเองครับ ดาววาสนาคือดาวพระพฤหัสบดีนะครับตัวแทนดาวคือเลขห้าครับพิมพ์เลขห้ารัวๆเก้าตัวครับเลขเก้าคือดาวพระเกศดาวบุญใหญ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มภัยความโชคดีและความมีโชคลาภครับ หรือว่าท่านต้องการพรอะไรอย่างอันประเสริฐก็ขอท่านพิมพ์คอมเมนต์เพิ่มเติมเข้ามาเลยครับ ขอท่านสุขสมหวังกูเรื่องกูประการที่ท่านพิมพ์เข้ามาครับ คลิปนี้พยากรณ์วาสนาการงานการเงินความฮักและดวงโชคลาภครับ ดูตีดาววาสนากันก่อนนะครับ จาวลัคนาราศีธนูครับ มีดาวพระพฤหัสบดีเป็นดาวเจ้าเรือนวาสนาครับ เดือนนี้กะ มาตรฐานเป็นราชาโชคนะครับ เดินหน้าเต็มกำลังเต็มตีแล้วนะครับไม่ได้อ่อนกำลังหรือว่าถดถอยยังช่วงปลายเดือนปลายปีที่แล้วนะครับ ช่วงเดือนนี้เดินหน้าเต็มกำลังแล้ววาสนาดีเด่นนะครับ ไปเต็มตั้งหน้าแล้วนะครับ อยู่ที่เรือนพุทธะคือมีกำลังกายกำลังใจที่ดีครับช่วงนี้ มักมีโจกมีลาภจากคนอายุน้อยกว่านะใครที่มีบ้านอยู่ เลขน้ำโจกก็คือเลขเกี่ยวกับบ้านเลขทะเบียนบ้านเลขทะเบียนรถนะครับแล้วก็ช่วงนี้สำหรับชาวลัคนาราศีธนูตลอดทั้งเดือน มีเกณฑ์ได้ยกย้ายเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในชีวิตแล้วเนี่ยมักจะเกิด ความสุขความสำเร็จมีปัญหาเนี่ยถูกกับดวงชะตาเนี่ยเนี่ยอย่างก็จะดูง่ายดูราบรื่นดู ชื่นชมนิยมยินดีอย่างหมดนะถือว่าเรื่องดีๆอยู่เกิดขึ้นตลอดทั้งเดือนเนี่ยเนี่ยอย่างก็มีแต่ คนนิยมชมชอบแล้วก็ช่วยเหลือนะครับราชาโชคนะโชคแบบพระราชากันเลยนะครับ แล้วก็ดาวประกอบเรื่องของวาสนาในดาวพระอาทิตย์ครับวันที่หนึ่งถึงสิบสามกุมภาพันธ์นะอยู่ที่เรือนการเงินนะครับช่วงนี้ก็ยังมีโอกาสได้สตังค์พิเศษจากผู้หลักผู้ใหญ่นะใน การใช้ชีวิตในบ้านคือบุพการีผู้มีพระคุณครับ ส่งเสริมเรื่องของดวงการเงินคุณต้วยนะครับรวมทั้งถ้าเป็นการทำงาน บริษัทองค์กรก็ดีนะคือมีผู้หลักผู้ใหญ่พร้อมช่วยเหลือทางด้านการเงินให้กับคุณนะครับ ต่อมาสิบสี่กุมภาพันธ์เป็นต้นไปครับ ดาวพระอาทิตย์ใหญ่แห่งกำนะครับมาครองอ่อนกำลังเป็นพระนะอยู่ที่เรื่องการสังคมช่วงนี้ ช่วงกึ่งเดือนหลังต้องเตือนเจ้าลัคนาราศีธนูครับมีเกณฑ์จะ เพื่อนอาจจะมาเข้าใจกันกับผู้หลักผู้ใหญ่ได้นะช่วงเกินเดือนแรกดีครับช่วงกึ่งเดือนหลังเนี่ยอาจจะมาเข้าใจการสื่อสารการผิดพลาดชัดเจนมันต้องใจความชัดเจนครับรวมทั้งเพื่อนว่า เรื่องของการเดินทางไกลด้วยครับต้องขอให้เจ้าธนูช่วงเกินเดือนหลังเนี่ย ต้องแบบประมาทนะครับทุกการเดินทางต้อง รักษากฎวินัยจราจรนะต้องดูแลหยดยานพาหนะรถรางให้ดีตัว อาจจะได้ซ่อมได้แซมแล้ว ก็เตือนสติตัวเขาไว้เนาะจะได้แบบประมาทครับผู้ดวงก่อนเขาจะได้วางแผนในชีวิตได้ละเอียดและก็ชัดเจนครับ ทั้งนี้ครับดาวพระจันทร์เจ้าเรือนมรณะย้ายราศีอยู่หลายเตี่ยดูช่วงเวลาสำคัญต้องย้ำเตือนครับ วันที่หกถึงเจ็ดกุมภาพันธ์ขอให้เจ้าธนูเลี่ยงการเดินทางไกล เป็นที่สุดเลยครับเดินทางไกลข้ามข้ามจังหวัดในตึงบดีอุบัติเหตุอาจจะเกิดขึ้นนะต้องอู้ชะนี่ เอาเตือนตัวเก่าไว้เนาะถ้าต้องเดินทางไกลแต่แต่เนี่ยคือเดินทางก่อนเลยนะช่วงวันที่หกถึงเจ็ดบ่เหมาะครับสิบถึงสิบเอ็ดครับช่วงนี้ในการอู้คุยกันสื่อสารต้อง คือเรื่องดีก่อนอู้นะครับเพราะว่าอาจจะยังให้คนพิษใจพิษหัวกันได้ครับเศร้าสี่ถึงเศร้าห้าช่วงนี้ก็ดูแลผู้รักผู้ใหญ่ให้ดีมีเกณฑ์จะ บ่เข้าใจกันหรือว่าท่านอาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยบ่สบายได้นะครับโอเคเอาให้กำลังใจดูแลเปิดให้ดีครับที่เหลือวาสนาในช่วงเกินแรกดีอยู่แล้วนะครับ ช่วงเกินหลังก็แค่ดูแลคนรอบข้างให้ดีแค่นั้นนะครับคุณผ่านไปได้นะครับ ดวงการงาน ชาวลัคนาราศีธนูครับมีดาวพระพุธเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะเรื่องของการงานอาชีพและก็หน้าที่ครับ เดือนนี้ก็ย้ายราศีหนึ่งเตี่ยแบ่งเป็นสองช่วงเวลาครับช่วงวันที่หนึ่งถึงสิบสามกุมภาพันธ์ช่วงนี้ การงานยังคงดียังคงต่อเนื่องครับการงานได้ สัมพันธ์ที่ดีกับเรื่องของการเงินนั่นแหละครับใครทำมาค้าขายธุรกิจสินค้าและบริการเปิดร้านค้าช่วงนี้ เพราะว่างานดีเงินเดินนะโอ้งานเกิดเงินวิ่งขนาดครับดีแน่นอนครับอิดหนักนะอิดขึ้นลูกค้าเข้ามาหนักขึ้นแต่การเงินคล่องตัวการเงินสะพัดช่วงนี้รายได้รายได้ดีครับสัมพันธ์กันดีใครทำงานประจำก็ถือว่ายังคงปกตินะครับการงาน แล้วก็ภาพรวมกว้างๆตลอดทั้งเดือนเนี่ยการสังคมยังคงดีนะครับดาวพระราหูยังฮือคุ้นอยู่ ถือว่า ส่งเสริมการงานดีครับถามว่าอิดก็ยุ่งก็อู้ยุ่งแน่นอนนะครับดาวพระราหูอยู่ที่ไหนก็ยุ่งที่นั่นแต่ด้วยมาตรฐานดาวเนี่ย คือยุ่งแล้วได้ดียุ่งแล้ว มีโอกาสก้าวหน้านะครับ แล้วก็ช่วงเกินเดือนแรกเช่นเดียวกันนะครับพระอาทิตย์มาอยู่ที่เรือนการเงินนะครับก็ย้ำกันว่ามักได้รับความช่วยเหลือทางด้านการเงินจากผู้หลักผู้ใหญ่ใครค้าขายถือว่าลูกค้ารายใหญ่หรือว่าลูกค้าประจำเนี่ยซื้อของคุณหนักกว่าเก่าครับช่วงนี้ครับ แล้วก็มีดวงโชคลาภก็ก็มีในช่วงเกินเดือนแรกครับโชคลาภมาจากการทำงานแล้วก็ช่วยเหลือคนนะครับ ต่อมาช่วงเกินเดือนหลังครับดาวพระพุธย้ายราศีแห่งกรรมครับสิบสี่กุมภาพันธ์ ยกเข้ามาเป็นเทวีโชคถือว่าการงานดีนะครับดีต่อเนื่องตัวมีโอกาสได้สื่อสารกับคนหนักขึ้นได้เข้าสังคมหนักขึ้นเนี่ยการงานประจำงานบริษัทช่วงนี้มีเปิดโรงงานช่วยเหลือคนดีรวมทั้งคนห้องว่า เนี่ยอย่างก็จะดูง่ายหมดมีแต่คนพร้อมช่วยเหลือยิบยื่นโอกาสทางด้านการงานให้กับคุณนะครับ ใครทำมาค้าขายก็ถือว่าดีอย่างต่อเนื่องรวมทั้งมีเกณฑ์ได้เดินทางหนักขึ้นได้เจอลูกค้ามากหน้าหลายตาลูกค้าขาจรเข้ามาหนักซื้อของหนักตัวนะครับ แล้วก็ พระพูดไปเรื่องของการเดินทางตัวช่วงนี้มักจะมีจุกหลับจากด้าน การงานจากการเดินทางตัวนะครับใครที่ เป็นบุกก้าไม่กล้าต้องเดินทางช่วงนี้ก็ถือว่าดีนะครับเพียงแต่ด้วยความเป็นดาววาสนาเนาะตีบอกช่วงต้นเดือนน่ะ พยายามช่วงเกินเดือนหลังก็เดินทางให้น้อยลงกว่าเก่านั่นแหละครับ แล้วก็เรื่องของลาภผลในช่วงเกินเดือนหลังนะลาภผลจากการงานก็มีหนักกว่า เดิมหนักกว่าเก่าเป็นพิเศษนะครับ ก็ถือว่ามีนะการงานก็ขยันได้เต็มที่นะมีคนพร้อมเฮอรายได้พิเศษหรือว่าอุดหนุนคุณเป็นพิเศษอยู่แล้วนะครับ ส่วนเจ้าลัคนาราศีธนูทันทียัง ว่างงานอยู่นะครับหางานเนี่ยงานทำช่วงเกินเดือนแรกก็ถือว่าดีนะมีงานเข้ามาให้เลือกตัว ส่วนเกินเดือนหลังก็ถือว่าดียังยังต่อเนื่องครับถือว่าตลอดทั้งเดือนมีโอกาสสูงนะครับแต่ถ้าเลือกได้เนี่ยเลือกเข้าทำงานสมัครงานหรือว่า รายงานตัวทำงานช่วงวันที่ห้ากุมภาพันธ์เป็นต้นไปเนี่ยดาวครองตำแหน่งเข้มแข็งเป็นมหาอุดตัวนะครับถือว่า มักจะได้งานที่ดีการเงิน ในระยะยาวดีตัวนะครับท่านใดที่ว่างงานอยู่ก็ลองพอหาจังหวะโอกาสมีงานให้อย่างแน่นอนนะครับในเดือนนี้ครับ ดวงการเงิน เจ้าลัคนาราศีธนูครับมีดาวพระเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนกระดุมพระเรื่องของการเงินรายได้และก็ทรัพย์สิน เราดูดาวอื่นประกอบเรื่องของดาวพระศุกร์แล้วก็กาลกะตัวแทนดาวทันโภคพำกำนะครับภาพใหญ่ๆคือดาวพระเสาร์เนี่ยกลับมาฟื้นเต็มกำลังเดินหน้าเต็มตีแล้วเร็วกว่าโลกด้วยนะเพราะว่าการเงินนับจากวันที่ แปดมกราคมที่ผ่านมาแล้วเนี่ยการเงินของชาวลัคนาราศีธนูเนี่ย ดีอย่างที่สุดนะเพราะดาวเดินหน้านะมัน เงินของตัวเงินหมุนเร็วนะครับแต่ทั้งนี้มาอยู่ที่เรื่องการสังคมก็แปลว่าหมุนเร็วกว่าเก่านั่นแหละครับใครมีธุรกิจส่วนตัว ร้านค้าขายของช่วงนี้การเงินคล่องตัวครับเพียงแต่ทั้งนี้คุณต้องพยายามวางแผนบัญชีรับจ่ายให้ดีครับเพราะว่ารายได้มันเข้ามาหนักเขามักจะจ่ายจ่ายไปเร็วมาเงินเร็วนะเข้ามาเร็วออกเร็ววางแผนให้ดีครับพระเสาร์มันต้องอิดมันต้องเหนื่อยต้องลงทุนตัวเนาะใครทำมาค้าขายก็พยายามวางแผนไปตั้งหน้ายาวๆครับท่านจะได้มีสตังค์นะเหลือกินเหลือเก็บได้นะครับส่วนรายจ่ายสภาพคล่อง ดาวพระศุกร์ตลอดทั้งเดือนถือว่าเข้มแข็งนะครับคุณบริหารจัดการได้นะครับบ่มีรายจ่ายที่มันเกินตัวรายจ่ายที่อุบัติเหตุทางการเงินแต่อย่างใดนะครับถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับแต่มีบางช่วงเนาะวันที่แปดถึงเก้าช่วงนี้ ต้องเลี่ยงการเดินทางไกลเน้นย้ำของการถ้าเดินทางแล้วจะเสี่ยงสตังค์หนักขึ้นกว่าเก่าหรือมีเหตุให้ต้องจ่ายสตังค์ตีนอกแผนนะครับระมัดระวังส่วนหนึ่งครับ และก็เรื่องของธุรกิจธุรกรรมทางด้านการเงิน ต้องดูให้ดีในช่วงวันที่แปดถึงเก้านะครับอาจจะกดผิดกดพลาดได้ โทรศัพท์มือถือโอนสตังค์เนี่ยแหละครับ รวมทั้งข้อมูลส่วนตัวด้วยนะครับเนาะ ส่วนโจลาภด้านการเงินการลงทุนตลอดทั้งเดือนถือว่าดีครับท่านใดที่เป็นนักลงทุนด้านการเงินเป็นนักเทรด อสังหาริมทรัพย์ก็ได้ช่วงนี้เนี่ยได้ดีตลอดทั้งเดือนครับชาวธนูถือว่ามีดวงชะตาด้านการเงินที่ดีจัดหนักนะครับโดดเด่นในสิบสองราศีเลยนะครับเรื่องของดวงการเงินครับ ดวงความฮัก ชาวลัคนาราศีธนูครับมีดาวพระพุธเป็นดาวเจริญปัตตนิเรื่องของคู่ครองคนฮักนะครับเดือนนี้ก็ย้ายราศีอยู่หนึ่งเตี่ยแบ่งเป็นสองช่วงนะครับ ช่วงวันที่หนึ่งถึงสิบสามกุมภาพันธ์ช่วงนี้ดาวพระพุธยังครองตำแหน่งที่ดีอยู่นะครับอยู่ที่เรื่องการเงินตัวเองนะครับถือว่าดีครับใครที่มีแฟนมีครอบครัวมีคนฮักอยู่แล้วเนี่ย ความฮักดีแน่นอนครับความฮักที่เข้าใจกันนะครับการทำมาหาเงินใครประกอบธุรกิจอาชีพค้าขายหรือว่าธุรกิจด้วยกันกับแฟนกับคนฮักเนี่ยดวงชะตาส่งเสริมกันดีนะครับเรื่องของการทำมาหาเงินรายได้ของธุรกิจก็ยิ้มได้แน่นอนครับความฮักส่งเสริมกันนะคุณเอาใจใส่แฟนให้หนักด้วยนะครับ มีเกณฑ์จะพร้อมเปย์พร้อมโอนสตังค์ให้กับคุณตัวนะครับ เรื่องที่ดีนะครับต่อมาช่วงวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์เป็นต้นไปเนี่ย ดาวพระพุธจรย้ายราศีนะครับยกเข้ามาครองเทวีโชคก็ยังคงดีต่อเนื่องครับใครที่มีแฟนมีครอบครัวมีคนฮักอยู่แล้วเนี่ย เข้าใจกันมากขึ้นนะครับเอาใจกันมากขึ้นเป็นความฮักที่เราสื่อสารหรือว่า มีโจกมีลาภตอนนั้นการเดินทางไกลกันตัวนะครับอู้คุยกันหนักขึ้นความฮักดีครับทันทีมีครอบครัวมีแฟนอยู่แล้วครับ ต่อมาครับเจ้าลัคนาราศีธนูทันทียังโสดนะครับ ช่วงเกินเดือนแรกตลอดทั้งเดือนเลยนะครับถือว่าคุณมีเสน่ห์หนักครับเจ้าธนูเนี่ยทันทียังโสดมีคนเข้ามาอู้คุยในช่วงวันที่หนึ่งถึงสิบสองเนี่ย ดาวเป็นมหาจักรกุมจะจะได้ก็มีคนเข้ามาอู้คุยนะครับคุณมีเสน่ห์สูงนะครับ อู้คุยแล้วอาจจะรู้สึกว่า มีโอกาสเข้าใจกันความคิดความเห็น หรือว่า เรื่องส่วนตัวเนี่ยค่อนข้างจะเหมือนเหมือนคล้ายๆกันอู้คุยกันได้นะครับ แล้วก็ต่อมาวันที่สิบสามกุมภาพันธ์เป็นต้นไปก็ยังมีคนเข้ามาอู้คุยอยู่นะ แต่เข้ามาช่วงเกินเดือนหลังเนี่ยเป็นห้องว่าความคิดความเห็นไปด้วยกันได้เรื่องของการเงินครับการกินการใจไปด้วยกันได้ก็ลองเปิดใจอู้คุยกันได้นะครับดูใจกัน ได้เลยเพราะว่าดาวแห่งฮักใหม่ก็ถือว่าเปิดเต็มตีแล้วนะครับคนโสดก็มีโอกาสสูงจะพบฮักพบฮักแต่ได้เลยนะครับ ดวงโชคลาภ เจ้าลัคนาราศีธนูครับคุณมีดาวพระอังคารครับเป็นดาวเจริญพุทธะเรื่องของโชคลาภที่ได้รับจากตัวเก่าโชคลาภจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงครับ เดือนนี้ก็ย้ายราศีอยู่หนึ่งเตี่ยแบ่งเป็นสองช่วง ช่วงที่หนึ่งถึงสี่กุมภาพันธ์ช่วงนี้พระอังคารเข้มแข็งครับกุมลัคนาโอ้มีโชคลาภวิ่งเข้าหาแน่นอนครับช่วงนี้เลขน้ำโชคหรือเลขเสริมดวงของคุณก็คือเลขเกี่ยวกับตัวเก่าครับเลขวันเกิดเลขปีเกิดเลขอายุนะ เลขใต้สิบสามหลักของคุณนั่นแหละครับหรือเลขห้าครับต่อมาวันที่ห้ากุมภาพันธ์ถึงสิ้นเดือนครับพระอังคารย้ายราศีแห่งกำโยกเข้ามาครองเป็นตำแหน่งอุดมหาอุดนะโจกหลับเด่นแห่งกำมาอยู่ที่เรือนการเงินกระดุมพระนะครับช่วงนี้เลขน้ำโจกเลขเสริมดวงก็คือเลข เกี่ยวกับจำนวนสตังค์ของคุณอะเลข แบงก์เลขใต้ธนบัตรเลขใต้บัญชีเงินฝากของคุณหรือเลขเจ็ดครับ ส่วนดาวที่คุณธนโชควาสนาในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยช่วงเกินเดือนแรกครับ ดาวเด่นคือดาวพระจันทร์หรือเลขสองดาวรองคือดาวมฤตยูหรือเลขศูนย์ครับ ต่อมาช่วงเกินเดือนหลังครับช่วงนี้ดาวเด่นเนี่ยคือดาวพระเกตหรือเลขเก้า ดาวรองคือดาวพระพฤหัสบดีหรือเลขห้าครับ โดยในเดือนนี้ครับหากเจ้าลัคนาราศีธนูต้องการเสริมดวงทางด้านโชคลาภครับ ช่วงวันที่หนึ่งถึงสี่กุมภาพันธ์นะครับควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูปปางสมาธิครับทำบุญเป็นสตังค์จำนวนตีลงใต้สิบเก้าบาทเลขกำลังของดาวพระพฤหัสบดีครับเมื่อทำบุญแล้วขอท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลนะครับเจ้ากรรมนายเวรเปิ้ลโดยหันหน้าไปทางทิศตะวันตกครับ และการเสริมดวงทางด้านโชคลาภช่วงวันที่ ห้ากุมภาพันธ์ถึงสิ้นเดือนครับควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูปปางนาคปรกครับทำบุญเป็นสตังค์จำนวนตีลงใต้สิบบาทเลขกำลังของดาวพระเสาร์ครับเมื่อทำบุญแล้วขอท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลนะครับเจ้ากรรมนายเวรเปิ้ลโดยหันหน้าไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ครับ
ใต้คลิปนี้กับผมขอกราบขอบพระคุณกัลยาณมิตรทุกท่านที่ร่วมรับฟังครับ ขออำนวยพรให้ทุกท่านโชคดีมีใจ ถึงพร้อมด้วยอายุวรรณะสุขะพละด้วยเตอร์ขอบพระคุณครับ